ไป หาเทโพนครับวันนี้ ตั้งใจมากเลยนะ เทโพปลาขาวปลาลึง ปลาหนังทั้งหลาย ลองเลาะตีตามกระชังแถวนี้ครับ น่าจะมีอยู่ กระสูบมีไหม โดนเลยครับปล่อยถึงหน้าดิน กินปลา ปล่อยถึงหน้าดินนะกำลังทิ้งสมอเลย ไปท้ายเรือครับ ปรากฏปรากฏ กดเหลืองสวยๆ ติดข้างตัว ถึงไหมเนี่ย เร็ว เร็ว เรียบร้อย ถ้ามีตัวนะปล่อยถึงหน้าดินไม่ได้แล้วมันเข้าชาร์จแน่นอนพวกปลากดปลาอะไรเงี้ย อ่ะนี่ครับ กดเหลืองแม่น้ำนี่ไซส์ประมาณนะน่าจะมี เกือบเกือบสองโลครับฝากผลงานไว้ด้วย คิงฟร็อกไจแอนท์ ขนาด สิบห้า กรัม งานแม่น้ำสวยๆครับไปถ่ายรูปกันหน่อย หืมตัวแรกมาแล้ว